สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาทำน้ำพริกอ่องนะฮะ พริกอ่องทางเหนือเหนือ มีแตง แล้วก็ไข่เจียวนะครับผม แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวนะ ไม่มีอะไรมากวันนี้นะ นึ่งข้าวเหนียวกำลังนึ่งครับผม น้ำพริกอ่องนะ สูตรเหนือเลยนะ หรือว่าน้ำพริกมะเขือเทศก็ได้ครับผม ที่เขาเรียกกันนะฮะ กับแตง เดี๋ยวจะมีไอ้ผักสลัดหน่อย แล้วก็ไข่นะ ไข่เจียว ด้านนี้ดูเหมือนว่ากรอบดีนะฮะ ข้างใต้ดูเหมือนว่าเป็นไงบ้าง ก็โอเคนะครับผม นะฮะ ก็โอเคนะฮะ ปิดไฟไปแล้ว มันโอเคแล้ว นี่ครับผม อร่อยแน่นอนนะครับผม ไข่เจียว น้ำพริกอ่องนะฮะ ใส่ต้นหอมไม่ได้มีนะฮะ ใส่แต่อันนี้แหละ นี่ข้าวก็โอเคนะ วันนี้กินข้าวเหนียวบ้าง ไม่ได้กินนานแล้ว ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ จะได้มีเมนูใหม่ๆ มาบ้าง โอเคนะครับผม มากินด้วยกัน